มีผู้เฒ่าคนหนึ่ง แกอาศัยอยู่ในป่าบนภูเขามายาวนาน ชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครรู้ว่า ผู้เฒ่าคนนี้แกมาจากไหน แล้วอายุแกเท่าไหร่ จากเรื่องบอกเล่าคนเฒ่าคนแก่ เล่าต่อๆกันมาว่ามีผู้เฒ่าคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าบนภูเขา มายาวนานแสนนาน แกชอบอยู่คนเดียวในป่าลึกๆ เวลามีคนเดินผ่านไปเจอผู้เฒ่า จะเห็นผู้เฒ่านั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เป็นประจำ หรือก็เห็นแกเดินไปเดินมาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไปคุยกับแก แต่ก็มีชาวบ้านบางคนพูดว่า ใครอยากจะรู้เรื่องอะไร ให้ไปถามผู้เฒ่าบนภูเขา ชาวบ้านแถวนี้ เขาก็เลยเรียกชื่อแกว่า ผู้เฒ่าลึกลับ เรื่อยมา ส่วนทยากับทิราราม เขาเป็นเด็กอยู่ในหมู่บ้านชายเขา เด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน เขาจะไม่ชอบเล่นกับเด็กคนที่อยู่ในหมู่บ้าน เขาทั้งสองคนชอบชวนกันมาเล่นตามแม่น้ำลำธาร อยู่เป็นประจำ ทุกๆวัน ทยาทยา วันนี้ข้ารู้สึกเบื่อเบื่อว่ะ ไม่อยากเล่นที่นี่แล้ว ข้าก็เหมือนกัน เบื่อที่นี่เต็มทีแล้วเนี่ยเราเล่นกันทุกวันเนี่ยอยากจะหาที่เล่นที่ใหม่ๆบ้างที่ลาราม เราลองเดินไปบนภูเขาดีไหมเพื่อน มันจะดีหรือ ข้ากลัวแม่ข้าด่าสิ บนภูเขาเราสองคนก็ยังไม่เคยไปสักทีเลย ไปเถอะนะเผื่อเราสองคนจะได้เจอสัตว์ป่าบนภูเขาไง ไปไปไปกันไปกันเพื่อนไป อืมมันจะดีเหรอวะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ข้าก็ด่าอีกหรอก ไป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 เถอะเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆบ้าง ขึ้นไปบนภูเขาเผื่อเจอสัตว์เจออะไรเยอะแยะเลย สิ่งที่เราไม่เคยเจอ ข้าได้ยินแม่ข้าพูดว่านะ บนภูเขามีผู้เฒ่า ลึกลับคนหนึ่งอยู่บนนั้น เออข้าก็เคยได้ยินแม่ข้าพูดเหมือนกันนะ ว่าบนภูเขามีผู้เฒ่าลึกลับ อยู่บนนั้นจริงๆงั้นเราไปดูกันไหม ข้าก็เบื่อเล่นตรงนี้เต็มทีแล้วเนี่ย ขึ้นไปข้างบนกันเผื่อเราเจอผู้เฒ่าคนนั้นจริงๆคิดไปคิดมามันก็จะดีเหรอ ข้ากลัวแม่ข้าด่านะ อืม เอายังไงดี จะไปก็กลัวด่า แต่ก็อยากจะไปเจอผู้เฒ่า เอ้า ไปก็ไปเพื่อน หลังจากที่ทยา กับทิราราม ได้ตกลงกันแล้ว เขาทั้งสองคนก็ได้เดินขึ้นไปบนภูเขาทันที ในป่ากว้างใหญ่ล้วนแล้วแต่มีอันตรายมากมาย ที่จะเกิดขึ้น กับทยาและทิราราม ได้ตลอดเวลา ทันใดนั้น ทยา ทยา นั่น นายเห็นไหม นั่นใคร ใช่ผู้เฒ่าลึกลับหรือเปล่า ไหน นั่นไงนั่งอยู่นั่นนะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทิราราม ข้าว่าเรากลับกันเถอะ ข้ารู้สึกกลัวๆ ดูผมแกสิสีขาวน่ากลัว ข้าว่าเรากลับกันเถอะทิรารามเพื่อนรัก แหม ที่ตอนอยู่ข้างล่างชวนข้าจังเลย แต่พอมาเจอผู้เฒ่าจริงๆ กลับกลัวไปได้ ข้าว่าเราไปหาผู้เฒ่ากันเถอะ ข้าว่าเรากลับกันเถอะทิราราม ข้ารู้สึกเสียวๆว่ะ เข้าไปเถอะนา เดี๋ยวข้าจะพาเองเข้าไป เองเดินตามหลังข้ามา จะเข้าไปจริงๆเหรอ มามามาเถอะ เองอย่าเดินไวสิ ข้ากลัว ค่อยๆเดินนะเพื่อนเดี๋ยวผู้เฒ่าตื่น เออนะตามข้ามา เราค่อยๆเดินเข้าไป แล้วก็ไปนั่งกับผู้เฒ่า ข้าว่าเรากลับกันเถอะ ผู้เฒ่ากำลังหลับอยู่ เดี๋ยวจะไปรบกวนแกเข้า มามาอย่าพูดมากตามมาตามมา ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าจ๊ะ ผู้เฒ่า ข้าบอกแล้ว ผู้เฒ่าแกหลับอยู่กลับกันเถอะ อืม มีใครมารบกวนข้าเนี่ย เจ้าสองคนเป็นใคร มารบกวนข้าถึงที่นี่ ว่าไง เจ้าสองคนเป็นใครหรือ ข้าบอกแล้วให้กลับรามเอ้ยไม่เชื่อข้า ข้าชื่อธิรารามจ้ะ พวกข้าได้ยินแม่ข้าพูดว่า บนภูเขามีผู้เฒ่าลึกลับอยู่ข้างบนจ้ะ ท่านผู้เฒ่าใช่ผู้เฒ่าลึกลับคนนั้นไหมจ๊ะ อืม ชื่อดีชื่อดี ชื่ออะไรนะ ธิรารามจ้ะ แปลว่าอะไรชื่อธิราราม แม่ข้าบอกว่า ธิราราม แปลว่าผู้ทำให้หัวใจผ่อนคลายสบายจ้าผู้เฒ่า อืมดีดีดีแล้วเจ้าล่ะเจ้าเสื้อแดงน่ะ เจ้าชื่ออะไรเหรอ อืมข้า ข้า ข้าชื่อทยาจ้ะผู้เฒ่า แม่ข้าบอกว่า ทยาแปลว่าความเมตตาความกรุณา ความสง่างามจ้ะผู้เฒ่า อืม ดีดีดีชื่อดีทั้งสองคนเลย แล้วเจ้าสองคนไม่กลัวหรือขึ้นมาบนนี้ กลัวเหมือนกันจ้ะผู้เฒ่า แต่พวกข้าสองคนเบื่อเล่นที่ลำธารข้างล่างจ้ะ ได้ยินว่าบนเขามีผู้เฒ่าลึกลับอยู่ พวกข้าสองคน ก็เลยอยากจะเห็นจ้ะ ใช่ผู้เฒ่าไหมจ๊ะ และพวกข้าได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่า ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรให้ขึ้นไปถามผู้เฒ่าลึกลับจ้ะ <laughs> แล้วเจ้าสองคนอยากรู้เรื่องอะไรกันล่ะ <laughs> ข้าอยากรู้ว่า ทำไมพวกข้าสองคนไม่ชอบไปเล่นกับเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านจ้าผู้เฒ่า ข้าก็อยากรู้เหมือนกันกับที่ลาลามจ้าผู้เฒ่า อืม ข้าขอถามเจ้าสองคนหน่อย พวกเจ้าสองคนชอบยิงนกตกปลาไหม พวกข้าไม่ชอบยิงนกตกปลาจ้าผู้เฒ่า พวกข้าสงสารมัน เวลาเห็นมันโดนทำร้าย ท่าทางมันเจ็บปวดมากเลยจ้า ข้าก็เหมือนกันกับที่ลาลามจ้าผู้เฒ่า ดีแล้วดีแล้วทยา ทิรารามเอ้ย เหตุที่เจ้าสองคนไม่ชอบไปเล่นกับเด็กคนอื่น เพราะว่าเด็กคนอื่น เขาชอบยิงนก ตกปลา ฆ่าสัตว์ใช่ไหม ใช่จ้ะผู้เฒ่าข้าสงสารมัน สัตว์มันก็รักชีวิตของมัน ทุกชีวิต ก็รักชีวิตตัวเองกันทั้งนั้น ถ้าพวกเจ้าสองคน อยากฟังเรื่องนรกสวรรค์ ก็ขึ้นมาหาข้าได้ตลอดเวลา ข้าจะเล่าให้ฟัง พวกข้าขึ้นมาได้เหรอจ๊ะผู้เฒ่า ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ ก็ข้าอนุญาตแล้ว ผู้เฒ่าจ๊ะ ทำไมแถวนี้สัตว์ป่าเยอะจังท่านไม่กลัวหรือจ๊ะ เยอะมากเลย <laughs> โอ้ยทยาเอ้ย สัตว์ทุกตัว ถ้าเราไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะไม่กลัวเรา และอยู่ร่วมกับเราได้ เป็นเพื่อนกับเราได้ จำไว้ ผู้เฒ่าจ๊ะ ท่านชื่ออะไรเหรอจ๊ะ พวกข้าสองคนอยาก ได้เรียกชื่อท่านถูกจ้ะ แล้วเจ้าจะเรียกข้ายังไงล่ะทยา งั้น งั้นข้ากับธีรารามเรียกท่านผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าลึกลับได้ไหมจ๊ะ อืม ผู้เฒ่าลึกลับหรือ โอ้ ตามใจเจ้าสองคนแล้วกัน จะเรียกข้ายังไงก็เรียกไปเถอะ วันนี้ข้าว่ามันมืดแล้วนะ เจ้าสองคน รีบกลับลงไปเถอะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ของเจ้า จะเป็นห่วงเอานะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไร ก็ค่อยขึ้นมาหาข้า วันหลังก็ได้ จ้าผู้เฒ่า เดี๋ยววันนี้พวกข้าสองคนจะลงไปก่อน เดี๋ยววันใหม่พวกข้าจะขึ้นมาหาผู้เฒ่านะจ๊ะ ได้ได้ได้ ไปเถอะ ระวังด้วยนะสัตว์แถวนี้มันเยอะ เดี๋ยวมันจะทำร้ายเอา ก็ผู้เฒ่าออกบอกเองไม่ใช่เลยจ๊ะ สัตว์ถ้าเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็จะไม่ทำร้ายเรา มันก็ถูกแม่ ไอ้คนนี้ จำไว้จริงๆดีแล้วดีแล้วไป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  เดี๋ยวพ่อกับแม่เอง จะเป็นห่วงเอา งั้นพวกข้าสองคนลาผู้เฒ่านะจ๊ะ เดี๋ยววันใหม่พวกข้าจะขึ้นมาหาผู้เฒ่าจ้ะ เออไปไปมันมืดแล้วอย่ามัวแต่พูดอยู่นั่น หลังจากที่ทยากับธีราราม ได้ขึ้นมาพบเจอกับผู้เฒ่าลึกลับแล้ว ทั้งสองคนก็เดินกลับลงไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ด้วยที่เขาทั้งสองคิดว่า เขาจะได้มีสถานที่เล่นแห่งใหม่แล้ว และจะได้มาฟังผู้เฒ่าลึกลับ เล่าเรื่องนรก สวรรค์ให้ฟัง ทั้งสองคนก็เดินลงจากภูเขา ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส